ปลากระป๋องทูน่านะคะ ทุกคนจ้ะ นี่นะคะ นี่แหละค่ะ น่ากินไหมคะ อันนั้นคือไข่ปิ้งนะคะ ทุกคนจ๋า ผักติ๋มก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ แดงแล้วจ้าทุกคน นะคะ ติ๋มก็อัปเดตเนาะจ้ะเนาะ แบ่งไปให้ป้าสองขวดแล้วจ้ะทุกคนจ๋า มีป้าใจดีเอาหัวเชื้อมาให้นะคะ ทุกคนจ๋า ก็ไม่ได้ทำเองแบบเป็นแบบ เป็น เขาเรียกอะไร สำเร็จเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็สีสวยจ้ะทุกคนจ๋า และติ๋มก็จะเนี่ยค่ะ ติ๋มก็เอารดนะคะ ทุกคนจ๋า อันนี้เป็นเมล็ดพริกนะคะ ทุกคนจ๋า ก็รู้จักน้องเขาเป็นคนขยันจ้ะ เดี๋ยวรอให้โตกว่านี้เนาะค่ะเนาะ คุยกันแล้วว่ามาถอนไปปลูกได้เลยอย่างเงี้ยจ้ะ เนี่ยค่ะ ติ๋มก็จะมาเก็บเนี่ยค่ะ ใบสะระแหน่นะคะ ทุกคน จะไปทำลาบทูน่าจ้ะทุกคนจ้ะ อยากกินจ้ะ กินนะคะทุกคน เดี๋ยวติ๋มขอเก็บก่อนนะจ๊ะเนาะ อันนี้ติ๋มเอาจุลินทรีย์ใส่จ้ะ ปลอดสารจ้ะทุกคนจ้ะ แล้วก็จะเก็บใบชะพลูนี่ด้วย นี่คือใบชะพลูนะคะ คุณประโยชน์มีมากมายค่ะทุกคนจ๋า กินกับลาบนะจ๊ะเนาะ ค่ะ ใช้วิธีเด็ดเอานะคะทุกคนจ๋า เพื่อให้เขาแตกยอดจ้ะ คุณประโยชน์ใบชะพลูนี่มีมาก โอเคนะคะเนาะ ติ๋มจะขออนุญาตเก็บ ติ๋มก็ต้องเว้นระยะห่างนะจ๊ะ ติ๋มเป็นคนกินยากอยู่แล้วจ้ะทุกคนจ๋า หน้าสดๆ อันนี้คือใบมะกรูด อยู่ด้วยกันนั่นแหละจ้ะทุกคนจ๋า แต่ติ๋มไม่ได้ถ่ายเนาะ เคยถ่ายไปแล้วนะคะ ทุกคนจ๋า เราจะมาอัปเดต อันนี้เป็นผักบุ้งนะคะทุกคนจ๋า จะเอาไปกินกับลาบทูน่านะคะทุกคนจ๋า ไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ออกไปข้างนอกจ้ะทุกคนจ๋า เพาะแบบคล้ายๆกับอะไรนะ ถั่วงอกนะจ๊ะเนาะ ทุกคนจ๋า เป็นเมล็ดผักบุ้งนะคะ นะคะ จะเอานี้นะคะเนาะ ผ้าสะอาดนะคะทุกคนจ๋า เสื้อสายเดี่ยวของติ๋มตั้งแต่นานแล้วล่ะค่ะ ไม่ค่อยใส่ ซักสะอาดมากนะคะเนาะ ซักไว้อีกนะคะ เผื่อไว้ทำวันข้างหน้าเนาะ จ้ะทุกคนจ๋า ก็กระดาษทิชชู่นะคะ ที่ใหม่ๆนะคะ ทุกคนจ๋าเนี่ยค่ะ กินคนเดียวจ้ะทุกคนจ๋าไม่ต้องใส่ดินก็ได้จ้ะทุกคนจ๋า อันนี้คือ กี่วันที่ได้ขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ มันแตกต่างกันยังไง แตกต่างกันตรงที่ว่าอันนี้เขาจะขาวนะคะเนาะ ขาวเหมือนถั่วงอกเลย ถ้าเราใส่ดิน คือการเจริญเติบโตของเขาจะเร็วมากๆจ้ะทุกคนจ๋า การเจริญเติบโตของใส่ดินก็คือ2วันนี้คือ โพอย่างเร็วจ้ะอันนี้คือ3วันเกือบ4วันจ้ะทุกคนจ๋า ตีไปเลยค่ะ เพราะว่าติ๋มใส่ตอนกลางคืนตอนเย็นเนาะจ้ะเนาะวันนี้ก็วันที่4ติ๋มก็จะเก็บกินแล้วจ้ะทุกคนจ๋าติ๋มก็แอบมาดูนะจ๊ะ ว่าเขาขนาดไหนอย่างเงี้ยจ้ะก็เลยมา ทำคลิปตอนที่เราเก็บนี่แหละค่ะเหมือนกับ เพาะ ถั่วงอกเลยจ้ะต่อจากที่เก็บผักบุ้งนะคะอันนี้คือต้นอ่อนผักบุ้งนะคะทุกคนจ๋าติ๋มจะมาทำลาบ นี่นะคะทุกคนจ๋า อันนี้เป็น เขาเรียกอะไรอะ ทูน่ากระป๋องจ้ะทุกคนจ๋าติ๋มจะมาลาบแบบบ้านๆเรานี่แหละจ้ะทุกจ๋า นะคะเนาะนี่ค่ะผักที่ติ๋มเก็บได้เนาะจ้ะเนาะ เข้าครัวแล้วก็ มีแตงกวา มีมะเขือนี่แหละจ้ะมีแค่นี้แล้วก็ พวกนี้แหละคือเป็นผักแก้มของติ๋มนะจ๊ะเนาะนี่คือใบชะพู ที่เหลืองๆนี่คืออันนี้ติ๋มซื้อมาเนาะจ๊ะเนาะ ก็มันอยู่ในตู้เย็นแต่ทุกคนจ๋าเสียดายก็จะเอามาใส่ลาบนะจ๊ะเนาะก็มีจากมีหัวหอมเนี่ยแหละค่ะทุกคนจ๋า อันนี้ล้างเป็นบางส่วนนะคะทุกคนจ๋ามีข้าวคั่วมีพริกเนาะค่ะเนาะพริกป่น นะผงชูรสเรา เดี๋ยวว่าติ๋มจะใส่น้ำปลาร้าต้มสุกนี่แหละจ้ะทุกคนจ๋า การทำลาบของติ๋มเนาะนี่เป็น หอมแขกซอยจ้ะทุกคนจ้ะติ๋มก็จะใส่พริกลงไปนะคะเนาะ พริกนี้พริกเผ็ดมากจ้ะทุกคนจ้ะ ติ๋มใส่แค่นี้พอ เดี๋ยวเผ็ดเกินก็กินไม่ได้จ้ะทุกคนจ้ะพริกมันเผ็ด ติ๋มก็จะใส่ ข้าวคั่วลงไป สัก3ช้อน อ่ะ4ช้อนหอมๆนะคะเนาะ ก็จะใส่ผงชูรส นิดหน่อยนะคะ ทุกคนจ้ะ จิ๋มไม่ใส่เยอะเนาะ เพราะว่าในน้ำปลาร้านี่มันก็มี ผงชูรสปรุงมาอยู่แล้วนะจ๊ะ จิ๋มก็จะใส่น้ำปลาร้าไปสักประมาณ 2 ช้อนก่อนนะจ๊ะเนาะ ปิดก่อน เดี๋ยวมันจะล้ม คลุกเข้าให้เข้ากันก่อนเนาะค่ะ อันนี้คือจิ๋มเอาไปเวฟแล้วนะคะ ทุกคนจ้ะ เอาเข้าเครื่องไมโครเวฟนะจ๊ะเนาะ แบบง่ายๆ นี่ค่ะ ลาบทูน่าจิ๋ม ร้อน จิ๋มก็รอให้เย็นก่อนจ้ะ จิ๋มจึงเอามาทำลาบเนาะจ้ะเนาะ ค่ะทุกคนจ้ะ การทำลาบ ลาบทูน่าจ้ะ เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ ทุกคนจ้ะ ช้อน โอเคแล้วค่ะ ทุกคนจ้ะ มะนาวก็มี แล้วก็จะมีกระเทียมซอยนะคะ ทุกคนจ้ะ อันนี้ใบมะกรูดซอยจ้ะ สมุนไพรเนาะจ้ะเนาะ จิ๋มใส่ลงไปเลย อุ้ยเผ็ดมาก ทุกคนจ้ะ แล้วก็จะมีใบสะแหน่ซอย ผักชีใบเลื่อยซอย มันออกเหลืองๆเนาะค่ะเนาะ จิ๋มใส่ตู้เย็นไว้จ้ะทุกคนจ้ะ ลาบทูน่า เผ็ดมากเลยค่ะทุกคนจ้ะ เห็นว่าขาวๆนี้เผ็ดมากๆเลยนะคะ ทุกคนจ้ะ นี่เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วจ้า จะตกแต่งก่อนนะคะ ตกแต่งให้สวยงาม อันนี้ล้างสะอาด สะอาดแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ แล้วก็ไม่มีสารพิษแน่นอนจ้ะ ปลูกเองเนาะค่ะเนาะ นี่
เลยนะจ๊ะ ประโยชน์ของใบชะพลูนี้คือดีมากๆจ้ะทุกคนจ้ะ ไม่ได้ซื้อ เก็บกินเนาะจ้ะเนาะ ปลูกเองกินเอง คุณประโยชน์ของใบชะพูมีเยอะจ้ะทุกคนจ้ะ ติ๋มก็จะกินประมาณนี้แต่ก่อนติ๋มก็ไม่กินนะจ๊ะทุกคนจ้ะ พอช่วงอายุช่วงนี้เนาะจ้ะเนาะ รู้สึกว่ารักตัวเองดูแลตัวเองอย่างนี้ค่ะ กินแล้วมันมีประโยชน์อย่างนี้จ้ะทุกคนจ้ะ คุณประโยชน์มีเยอะจ้ะติ๋มเข้าไปดู ช่องหนึ่งค่ะ เรื่องใบชะพูนี่แหละค่ะ คุณประโยชน์มีเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนจ้ะ ติ๋มก็เลยหันกลับมากินนะจ๊ะเนาะ เพื่อสุขภาพของเราจ้ะทุกคนจ้ะ คุณปอก โอเคเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวติ๋มขอล้างไม้จ้ะทุกคนจ๋าเพราะว่ามีคลิปเก็บผัก ทำด้วยนิดหน่อยเนาะจ้ะเนาะติ๋มก็ขอฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อ